การแข่งขัน Chang Thailand Junior Golf Circuit ปีที่ สิบ เดินทางมาถึงสนามที่ เจ็ด จัดขึ้นที่สนามอัลไพน์กอล์ฟรีสอร์ทเชียงใหม่จังหวัดลำพูน รอบคัดเลือกสนาม สอง โซนภาคเหนือ ซึ่งบริษัทช้างอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด โดยน้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง ผู้จัดการแข่งขัน แม้จะเป็นแมตช์การแข่งขันของเยาวชน แต่ระดับมาตรฐานการแข่งขันแบบเดียวกับแมตช์อาชีพ ซึ่งแข่งขันกัน สอง วัน มีการรายงานผลการแข่งขันกันแบบหลุมต่อหลุม เข้าชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Chang Junior Golf ดอท คอม หลายคนคงสงสัยว่าทำไมถึงบอกว่าเป็นแมตช์มาตรฐานการแข่งขันแบบเดียวกับแมตช์อาชีพ เพราะในทุกแมตช์การแข่งขัน ช้างให้ความสำคัญถึงการพัฒนาของน้องๆเยาวชน โดยจะมีเจ้าหน้าที่จดสถิติของน้องๆ เพื่อให้น้องๆได้รู้และนำไปพัฒนาตัวเองต่อไป โดยในรอบคัดเลือกแข่งขันแบบสะสมคะแนน สี่ ภาค ภาคละ สอง สนาม รวม แปด สนาม เพื่อคัดน้องๆเยาวชนรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่ คนจากทั่วประเทศไทย เข้าดวลวงสวิงกับนักกอล์ฟเยาวชนต่างชาติ ที่ผ่านการคัดเลือกมาจากต่างประเทศ จำนวน สี่สิบ คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน ที่จะได้เข้าแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ Chang Thailand Junior Golf Circuit สองพันยี่สิบสี่ International Championship ช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ที่สนาม Lake View Resort and Golf Club จังหวัดเพชรบุรี โดยสนามที่ เจ็ด ขึ้นเหนือกลับมาแข่งขันรอบคัดเลือกกันที่สนามอัลไพน์กอล์ฟรีสอร์ทเชียงใหม่จังหวัดลำพูน สนามระดับ ห้า ดาว และเป็นสนาม สอง ของโซนภาคเหนือ มีนักกอล์ฟต่างชาติเข้าร่วมแข่งขันกันมากมาย โดยน้องๆแข่งขันกันแบบไม่ยอมแพ้ มากันที่ผลการแข่งขันรุ่น Super Junior Boy อายุระหว่าง สิบสามถึงสิบแปด ปี สุพนัชชัยแชมป์เก่า ผู้นำในรอบแรกทำได้ สี่ เบอร์ดี้เสีย สี่ โบกี้ จบรอบด้วยสกอร์อีเวนพาร์ เจ็ดสิบสอง ส่วนธรรมชาติทำได้ สาม เบอร์ดี้เสีย สอง โบกี้ จบที่สกอร์ หนึ่ง อันเดอร์พาร์ เจ็ดสิบเอ็ด ทำให้สกอร์รวมทั้งสองคนเท่ากันที่ สี่ อันเดอร์พาร์ ต้องตัดสินด้วยผลการแข่งขันรอบสุดท้าย จึงทำให้ธรรมชาติชัยวิวัฒน์คว้าแชมป์ในรุ่นนี้ไปครอง
เออฟอร์มนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะดีเลยครับถือว่าถือว่าใช้ได้เพราะว่าจบสกอร์หนึ่งอันเดอร์พาร์ครับอยากขอบคุณโปรครับที่คอยสอนมาตลอดแล้วก็เป็นพ่อแม่ครับที่คอยสนับคอยคอยสอนคอยสนับสนุนอะไรพวกนี้ครับ
รุ่น Super Junior Girl อายุระหว่าง สิบสามถึงสิบแปด ปี แชมป์เป็นของ ภวริษา จงพิพิธพร สองวันทำสองโอเวอร์พาร์ เอาชนะแชมป์เก่า โซฮยอนแบ็กจากเกาหลีใต้ไป สอง สโตรก
จริงๆ แข่งแมตช์ช้างตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ ก็แข่งตลอดก็ประทับใจช้างอยู่แล้วตั้งแต่แบบว่ากรรมการก็น่ารักกันทุกคน แล้วก็หนูชอบสนามนี้อยู่แล้วด้วยค่ะ ก็เลยเหมือนมาแข่ง แล้วก็ได้เข้าแคมป์ด้วยค่ะ ก็อยากขอบคุณพ่อแม่ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นเอ่อคนที่แบบว่าช่วยพาไปส่งหรือว่าสนับสนุนเรื่องเกมกอล์ฟตลอดค่ะ ก็แล้วก็ขอบคุณช้างด้วยค่ะที่แบบว่าจัดแมตช์ดีๆ ให้เล่นตลอดค่ะ
Special Class Boy อายุระหว่าง สิบเก้าถึงยี่สิบสอง ปี แชมป์เป็นของ
เย่เหวินเหล่ย
จากจีน สอง วันทำสองโอเวอร์พาร์คว้าแชมป์ได้สำเร็จ แชมป์รุ่น Special Class Girl อายุระหว่าง สิบเก้าถึงยี่สิบสอง ปี แชมป์เป็นของบุญชิตาศรีวงงาม สอง วันทำสองโอเวอร์พาร์คว้าแชมป์ไปครอง
ก็หนูชอบแข่งช้างเพราะมันหนูหาเพื่อนตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็แข่งด้วยกันมาก็ตั้งแต่แมตช์ช้างแรกๆเลยค่ะ ตั้งแต่สมัยหนูเล่น junior girl อย่างเงี้ยค่ะ ก็หนูก็เหมือนบ้านหลังที่สองอะไรประมาณนี้ค่ะ เวลาแบบกลับมาจากอเมริกาก็อยากกลับมาเล่นทุกครั้งอะค่ะ
และแชมป์รุ่น Junior Boy อายุระหว่าง แปดถึงสิบสอง ปี แชมป์เป็นของ
จื้อหยูหลิว
จากจีน สอง วันทำสามโอเวอร์พาร์คว้าแชมป์ไปครอง แชมป์รุ่น Junior Girl อายุระหว่าง แปดถึงสิบสอง ปี แชมป์เป็นของ
จองวอนลี
จากเกาหลีใต้ สอง วันทำสามโอเวอร์พาร์เบียดที่สองไปเพียงสโตรกเดียว สำหรับการแข่งขันช้าง Thailand Junior Golf Circuit มีผู้ปกครองหลายท่านสงสัยเรื่องการแบ่งอายุในการแข่งขันว่ามีการเสียเปรียบกัน
ถ้วยไม่ได้มีความหมายอะไรเลยนะสำหรับผมนะ ตอนเด็กๆ พาเล่นกอล์ฟพามีถ้วยพลาสติกเต็มบ้าน
ครับ ใช่
ถูกปะ
ครับ
แล้วทุกวันนี้อยู่ไหน
<chuckles> ก็ยังอยู่ตรงนั้นแหละ <chuckles>
ก็อยู่ตรงนั้นบ้านผมไม่มีแล้วเพราะบ้านผมแบบ
ครับ
เอาออกหมดแล้วอะแต่สิ่งที่น้องๆจะได้กลับไปคือ
ครับ เรียกว่ามัน tough
บรรยากาศการแข่งขัน
อืมมันมันทำให้
แล้วการฝึกปรือฝีมือ
อา
ที่เป็นได้เจอกับรุ่นพี่ที่อายุมากกว่าที่แข็งแรงกว่า
อืม
แต่ตัวเขาเองอ่ะก็ต้องฝึกลูกสั้นให้ดีขึ้นเพื่อจะขึ้นมา compete ให้ได้
รู้สึกว่ารายการช้างอ่ะเป็นรายการอะไรที่ทำเพื่อเยาวชนแบบจริงจังจริงใจมาก แข่งช้างตั้งแต่อายุ สิบสาม ตอนนี้ก็ สิบห้า คิดว่าคงแข่งต่อไปจนถึง สิบแปด นะครับ ช่วงเร้งอายุตอนเราเริ่มแข่งแรกๆ ตอนลูกอายุ สิบสาม อาจจะดูว่าต้องแข่งกับผู้ใหญ่อายุ สิบแปดด้วยเหรอ มันดูไม่แฟร์หรือเปล่า แต่พอพอเราเริ่มเข้ามาสัมผัสเริ่มส่งลูกเข้ามาแข่งเนี่ย รู้สึกว่า มันไม่ใช่ เด็กเข้ามาเนี่ยเขาก็จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ พอถึงระดับหนึ่งเนี่ย อย่างวันเนี้ยก๊วนรองผู้นำเด็ก สิบสาม ก็ขึ้นไปสู้กับเด็ก สิบแปด ได้ เด็ก สิบห้า กับเด็ก สิบแปด ก็สู้กันได้ มันตามกันทัน
ถ้วยรางวัลที่ได้รับมา แม้มันจะทำให้เห็นความสำเร็จ แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป ไม่นานฝุ่นก็จับจนถ้วยรางวัลนั้นสกปรก เราอาจจะจำไม่ได้แล้วว่าเราได้มันมาเมื่อไหร่ แต่ประสบการณ์ในทุกวินาทีที่เราได้ทำต่างหากที่มันมีคุณค่าเสมอ ถ้าคุณอยากเติบโตไปเป็นมืออาชีพ คุณจะต้องยอมรับและพัฒนาตัวเองขึ้นไป รอรี่ แม็กอินรอยไม่เคยเรียกร้องว่าเขาเสียเปรียบไทเกอร์วูดเรื่องอายุที่น้อยกว่า แต่เขากลับทำให้เห็นว่าเขาก็สามารถเอาชนะรุ่นพี่ในทัวร์ได้ทุกคน และถ้าคุณอยากสำเร็จบนเส้นทางนี้ คุณต้องทำมันด้วยตัวคุณเอง สุดท้ายสิ่งที่อยากจะบอกกับน้องๆเยาวชนทุกคนก็คือ จงเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่แสนจะมีค่าจากการแข่งขันในแมตช์นี้ให้มากที่สุด เพราะมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ ถ้าเราตั้งใจทำมันอย่างเต็มที่